สำหรับคนแก่ที่อยู่บ้านคนเดียวเลี้ยงหลานอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีใครไปรับที่บ้านบอกว่าจะเอาเงินให้เอาสร้อยทองให้อย่างเงี้ยค่ะเพื่อแลกกับการเปิดบัญชีหรือว่าเปิดข้อมูลอะไรของตัวเองเงี้ยค่ะอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆค่ะเพราะว่าจะโดนแบบที่แม่หนูโดนค่ะตอนนี้คือนอนโรงพยาบาลเลยเครียดมากเงี้ยค่ะเป็นหมายศาลที่เราไม่รู้เลยไม่ได้รับเงินคนอื่นมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แต่ก็คือเขาเป็นคนจ้างแล้วบอกว่าไม่มีอะไรคือด้วยความไว้ใจ
ใช่ค่ะไม่ ใช่ค่ะบอกว่าไว้ใจได้คือจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะจะมารู้ก็ตอนที่มีหมายศาลมาที่บ้านค่ะ
คือที่แม่เขากินยาฆ่าตัวตายเพราะเขากลัวความผิดหรือว่าสร้างความเดือดร้อนให้ลูกหลาน
เพราะว่าเขากลัวบอกว่ากลัวบอกว่าลูกจะลำบากเนี่ยค่ะกลัวลูกหลานจะลำบากกับสิ่งที่ตัวเองทำค่ะเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยค่ะเพราะแม่เขาไม่รู้เลยอะค่ะพี่ว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นนะคะ ต้องขอเตือนภัยคนที่อยู่บ้าน คนเดียวด้วย อยุธยาค่ะที่
แล้ว
ที่เป็นพันตำรวจหญิง
ข้าบ้านไม่ได้ได้หรอก ภาษากุหลาบเมียวสึกเนี่ยอ๋อได้อะ บอกแล้ว
แล้วก็มันจะมีเอ่อผู้เสียหายอะค่ะเขาส่งไลน์มา